โอ้ย God damn my win is gone. Oh, was gone. อ่าก็แพ้ครับ ใช่ยอมรับว่าแพ้ครับ แต่คนเรามันก็ต้องมีหวังซะหน่อยอะเนาะแต่ก็โดนยึด วี อาร์ ไปนะครับ อันนี้ก็ยอมจำนนด้วยหลักฐานนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะโต้เถียงว่า เฮ้ย มันคือลูกล้ำหน้านะครับ อเลฮานโด การ์นาโชส่งเข้าตะข่ายได้ แต่มันคือลูกล้ำหน้า จบ ผมมาแล้วฮะ มาพร้อมน้อมรับความพ่ายแพ้นะครับ กับทั้งเกมเขาเรียกว่าอะไรนะ สัปดาห์ที่ สี่ ของพรีเมียร์ลีกนะครับ การพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล โดยที่อาร์เซนอลเป็นฝ่ายเจ้าบ้านนะครับ ก็เปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จบลงด้วยชัยชนะของทางเจ้าบ้าน สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็อ่ะหรือยังไม่สวัสดีใช่ไหม สวัสดีทุกคนครับ <laughs> เนิร์ดบอลนะครับ ก็นะฮะ ถามว่าเราแพ้แบบนี้มีโอกาสที่จะเออไม่อัดคลิปได้ไหมก็ได้ครับ แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ในเมื่อเราก็เชียร์ทีมทีมนี้ เราก็ดูจนครบ เก้าสิบ นาทีขนาดนี้แล้ว และถ้าเกิดเราอยากจะพูดถึงความรู้สึกของเรา react ของเรา สิ่งที่ดีคืออะไร สิ่งที่ไม่ดีคืออะไรในมุมของผมเองนะฮะ ก็ต้องออกมาพูดออกมาระบายนิดนึงนะฮะ ครับ วันนี้นะครับก็เป็นเกมที่เราก็ส่วนตัวผมมองว่าอยู่ในฟอร์มที่ถือว่าดีขึ้นกว่านัดก่อนๆนะครับ แล้วก็อันนี้ผมว่าส่วนหนึ่งมันน่าจะเกิดขึ้นจากความที่ว่าทีมรู้ตัวว่าอันนี้เผชิญกับทีมใหญ่ทีม Big Six นะครับ เลยทำให้เป็นเหตุผลที่ตัวเองต้องเล่นดี ต้องทำต้อง show up นิดนึงอะว่าตัวเองแบบเฮ้ยกูผ่านมาสามนัดแล้วนะอะไรเงี้ยกูได้เรียนรู้อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วนัดที่สี่ก็ต้องเข้มข้นกับมันมากขึ้นเพราะเจอทีมใหญ่แล้วก็ต้องการพิสูจน์ว่าโอเคเฮ้ยเราสามารถที่จะล้มทีมใหญ่ได้เหมือนกันนะนะครับและยิ่งอย่างอาร์เซนอลเองก็ฤดูกาลที่แล้วคือจบลงด้วยการเป็นรองแชมป์ที่เอาจริงก็คือถ้าไม่สุดล้มขาตัวเองก็มีโอกาสมากๆที่จะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับอ่ะถือว่าปีนี้ถ้าเกิดว่าโดยโครงสร้าง structure ของทางอาร์เซนอลอันนี้ผมก็ชื่นชมกันโดยตรงๆเลยว่าเฮ้ยตอนแรกยังคิดนะนิดๆอยู่เหมือนกันว่าแบบเออปีนี้มันจะโยบลงหรือเปล่าว่าในฐานะของทีมที่แบบว่าเฮ้ยมันมีทีมโอกาสที่ลุ้นแชมป์มากๆแล้วพอเข้าปีต่อมาเนี่ยมันอาจจะยวบลงในแง่โครงสร้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็จะมีนักเตะที่ถ่ายออกไปนู่นนี่นั่นนะครับมีคนเข้ามาใหม่ที่อาจต้องปรับตัวอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเฮ้ยอาร์เตต้า เขาสามารถสร้างโครงสร้างของทีมได้อย่าง น่าชื่นชมนะครับแล้วก็ ทุกๆคนที่เข้ามาก็มีส่วนร่วมกับการสร้างทีมนี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ถามว่ามันเป็นระดับที่สามารถลุ้นแชมป์เลยได้ไหมผมยังไม่อยากจะไปพูดคำนั้นนะแต่ผมคิดว่าเราต้องรอดูไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ถือว่าส่งมาดีเลยนะฮะแล้วก็เป็นการเล่นของแมนยูที่เล่นด้วยยากมากๆถึงแม้ว่าแมนยูก็เพียรพยายามเหมือนกันกับการที่จะต้องทำให้อาร์เซนอลเจอเกมที่ยากเหมือนกันซึ่งอันนี้ผมมองในมุมหนึ่งนะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นาทีแรกอะเราทำให้อาร์เซนอลเจอเกมยากจริงๆนะฮะเราเล่นกันแบบที่แพ็คกันดีนะครับ formation ถือว่าโอกาสหลุดมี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 น้อยนะฮะแล้วก็ในแง่ของเกมรับก็ถือว่า เข้มข้นเข้มแข็งนะฮะการที่มีอ่ะโอเคถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่มีวารานเนาะแต่การได้มาของลินเดเลิฟ ถ้าไม่ติดไอ้จังหวะที่ลินเดเลิฟก็เอาจริงก็เป็นจังหวะที่อยู่ดีตัวเองดันไปหยุด เล่นนิดนึงแล้วก็ ไม่รู้ติดประมาทหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่าติดประมาทแหละ คิดว่าบอลก็คงจะออกไปนอกเขตอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าบอลไม่ออกจ้าบอลยังอยู่ในสนามจ้าเราเองไปชะลอชะลอปุ๊บอ้าว ไอ้นี่ก็ผมถ้าจะไม่ไม่พลาดไม่แน่ใจมาตินเนลลี่ป่ะนะฮะ ฉวยบอลเข้าไปเอ้ยไม่ใช่บอลอ้าวบุกุโยซาก้าบุกุโยซาก้านะฮะบุกุโยซาก้านะฮะเก็บบอลได้นะฮะ ตัวเองก็แบบว่าเลยเร่ง speed ขึ้นมาเพื่อจะไปทำฟาวล์ส่วนถามว่าวันนี้ใครทำหน้าที่ได้ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมก็ต้องพูดก่อนว่าอันนี้ถ้าเกิดให้ไล่เรียงตามลำดับเลยผมรู้สึกว่าวันนี้ คนที่เด่นที่สุดคืออีริกเซนครับ เด่นทั้งในมุมของการที่ตัวเองสามารถ พิสูจน์ความแข็งแกร่งนะฮะจากที่ใครหลายคนเริ่มมองว่าเอออีริกเซนน่าจะถึงจุดโรยราแล้วแล้วก็ด้วยความที่เขามีปัญหาเรื่องของการทำงานของหัวใจอะไรเงี้ยต้องมีการใส่เครื่องช็อตไฟฟ้าเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าอะไรเข้าไปในนั้นน่ะ มันก็ทำให้เราก็คิดว่ามันก็คงจะหมดแล้วล่ะเพราะหลังจากช่วงประมาณปลายฤดูที่แล้วเราเขาก็พิสูจน์ว่าเออเขาเขาเล่นได้ไม่เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยเออแต่พอเหมือนกับว่ารอบเนี้ยเอ้ยเหมือนกับเขาเขาสามารถกลับมาเรียกความฟิตเขาได้แล้วก็แล้วนัดนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นเลยนะตัวทีเด็ดเลยแหละผมว่าหลายๆจังหวะนี่คือเรามีลุ้นได้เพราะเขาเลยนะครับแล้วก็จังหวะเดียวกันเกมรับก็ลงมาช่วย ได้อย่างดีเลยนะอันอันนี้ถือว่าเป็นนัดที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเอริกเซนเล่นเกมรับได้ดีนะฮะเอ่อแล้วก็คาเซมิโร่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นนะครับในมุมของถือว่าโดดเด่นมากกว่านัดที่มันผ่านมานะครับประมาณสองสามที่ผ่านมาเนี่ยก็คือก็คือรอบนี้เหมือนกับเฮ้ยมันมันใกล้มันใกล้จุดที่เรารู้สึกว่าเออคุ้นเคยกับคาเซมิโร่ในปีที่แล้วแล้วว่าเขาว่าเขามีประมาณฟอร์มประมาณไหนเขาก็ทำพิสูจน์ได้โอเคเลยนะสำหรับนัดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเกมรุกแน่นอนผมรู้สึกว่ายังไงเราก็ต้องให้เครดิตมาคัส แรชฟอร์ดนะครับที่ทำประตู ประตูแรกที่ก็คือเป็นประตูที่เปิดโอกาสให้เราแบบเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าวันนี้เราจะมาวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยเกิดขึ้นจากการแอสซิสต์ของ อาเอริกเซนนะฮะแล้วก็เฮ้ยเป็นลูกที่โอเคเลยนะผมว่าคือมันก็ใช้เรื่องของพลังงานความเร็วของแรดฟอร์ดเป็นตัวปั่นป่วนเกมรับของทางอาร์เซนอลได้แล้วก็ยิงโอเคเลยนะก็นั่นแหละฮะ แต่ก็ ไม่ทันไรนะฮะไม่กี่ภายในนาทีถัดมาก็มาร์ตินโอเดการ์ดก็สามารถทำประตูตีเสมอได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็เป็นโอกาสที่เรียกได้ว่าพอช่วงครึ่งแรกแล้วก็เข้ามาสู่ครึ่งหลังต้นๆเนี่ยก็ ต่างคนต่างเหมือนกับพยายามเล่นแบบหยั่งเชิงพยายามแบบดูกลยุทธ์แล้วก็พยายามปรับวิธีการในการที่จะ รับมือกับฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะฮะก็ถ้าเกิดเกมไหนช่วงไหนจังหวะไหนคือทางอาร์เซนอลบุกมา แมนยูก็จะค่อนข้างแพ็คทีมกันแน่นนะฮะจังหวะไหนที่ แมนยูบุกอ่าแพ็คอาร์เซนอลก็จะต้องพยายามประคับประคอง formation ตัวเองนะฮะแล้วก็พยายามที่จะไป เอ่อ เข้าก็เรียกว่าก็คือก็คือพยายามป้องกันนั่นแหละคือต่างคนต่างป้องป้องกัน protect แล้วก็ทำให้ คือเกมมันค่อนข้างจะอึดอัดอยู่เหมือนกันนะในช่วงเวลาประมาณหลังจากอ่าหนึ่งต่อหนึ่งไปแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมาเนี่ยก่อนที่จะมีลูกที่ ติด วี เอ อาร์ นะครับความจริงมันจะมีช่วงหนึ่งที่ก็คือเสียวว้าเหมือนกันก็คือช่วงที่ว่า ทาง อาร์เซนอล น่าจะได้จุดโทษหรือเปล่านะครับแต่อันนั้นผมเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมองจากมุมที่กรรมการเขามองว่าเอ้ยไอตัวของอ่าถ้าเกิดจำมันจังหวะไม่พลาดก็คือวานบิซาก้านะครับเข้าไป อ่าพยายามที่จะ อ่าสกัดไคฮาแวร์ตแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นมันมันคือเข้าไปเขตโทษและเหมือนกับเจ้าตัวรู้ตัวว่าเอ้ยถ้าเกิดทำปุ๊บนี่กูมีสิทธิ์ ทำให้เสียจุดโทษได้เลยนะอะไรเงี้ยเจ้าตัวก็เลยยั้งตัวเองได้และขณะเดียวกันก็เป็นจังหวะที่คาเซมิโร่ก็เหมือนกับพยายามที่จะมาบีบนะฮะมาบีบแต่นี่แหละคือพอพอคิดว่ามันคือจุดโทษไงเขตโทษไงถ้าเกิดมันพยายามมากเกินไปไม่ใช่พยายามมากเกินไปบอกว่าอะไรนะ คือ มันไปทำให้เขาเกิดการ accident ล้มลงมาได้ก็เรียบร้อยจบนะฮะกลายเป็นว่าทั้ง ตัวคาเซมิโร่เองทั้งตัวของวานบิซาก้าเองก็ยั้งตัวเองไว้อยู่นะครับแล้วก็ทำให้ปัจจัยในการล้มของตัวไคฮาแวร์ตเนี่ยมันเกิดอาจจะเกิดขึ้นจากความที่เจ้าตัวรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เฮ้ยมันสมควรที่กูจะล้มได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอกรรมการไปดูปุ๊บอ่ะก็ ไม่ให้นะครับก็เลยเป็น คูดาวกันได้นะฮะในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็มามีกำลังใจสุดๆก็จังหวะที่ว่า อาเลฮาโดกานาโชนะครับได้เบอร์เปลี่ยนเบอร์แล้วนะฮะตอนนี้น้องมาใช้เบอร์สิบเจ็ดแล้วนะครับทดแทนเบอร์อ่าก็เลยไม่ทดแทนไม่ได้จะบอกว่าเป็นเบอร์เดิมของทางเฟสนะฮะที่เขาได้ออกไปนะครับน้องมาใช้เบอร์สิบเจ็ดแทนก็น่าจะใกล้เคียงกับ เบอร์เจ็ดที่สุดแล้วนะฮะ แค่มีเลขหนึ่งนำหน้าแค่เลขเดียวแค่นั้นเองไม่เป็นไร เอาเบอร์สิบเจ็ดไปก่อนน้องใจเย็นนะแล้วก็ โชว์ฟอร์มให้ดีนะครับก็นั่นแหละฮะก็คือ ผมรู้สึกว่ากานาโชตอนเนี้ย เขาเป็นคนผู้เล่นที่ดีในฐานะของการเป็นตัว เปลี่ยนเกมนะฮะเปลี่ยนเกมในแง่ของการที่เป็นตัวสำรองนะฮะถ้าเกิดลงไปเล่นในการเป็นตัวจริงมันจะมีความกดดันมันจะมีอะไรต่อมีอะไรที่เหมือนเหมือนกับว่าคาเซไอ้ การนาโชเล่นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอลงมาเป็นตัวแบบ พลังงานช่วงท้ายโอ้โหปุดปาปุดปาเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละเป็นประตูที่ นิดเดียวจริงๆนะแต่ถามว่า โดยพยานหลักฐาน วี เอ อาร์ มันพิสูจน์ขนาดนั้นเส้นมัน เส้นมันของเรามันล้ำหน้าเขาไปจริงๆอ่ะอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือความจริงนะฮะก็เป็นไปตามนั้นเลยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเสียสองลูกนะครับที่เป็นช่วงที่ว่าคือตอนนั้นนะเมื่อกี้ผมพูดผมอาจจะลืมไปว่าผมยังพูดเรื่องของมุมของเกมรับไม่จบนะฮะคือจังหวะอ่ะตอนนั้นอ่ะไอตอนแรกอ่ะเราได้เรายังมีตัวของ ทางลินเดเลิฟเนาะนะครับแต่ลินเดเลิฟก็ไปพลาดเสียใบเหลืองไปนะครับก็เลยทำให้เล่นยากนิดนึงนะฮะขณะเดียวกัน คู่ประกบของทางลินเดเลิฟในนัดนี้ก็เป็นทาง ลิซันโดมาร์ติเนสนะฮะโอ้ชื่อ อืมทำไมชื่อของนักเตะแถบแถบอเมริกาใต้มันทำให้ผมสับสนง่ายจังเลยวะ ลิซันโดมาร์ติเนสนะฮะก็ ก็ทำ หน้าที่ได้ดีเลยแหละนะฮะคือตอนที่มีลิซันโดอยู่นี่คือก็เราก็ค่อนข้างจะไว้ใจในแง่เกมรับนะครับ อ่ะแต่พอไม่มีทั้งสองคนนั้นลิซันโดก็มาเจ็บไปอีกโอ้ยตายโทษนะฮะ เออผมเริ่มรู้สึกว่าเหตุผลของการเอาจอห์นนี่อีแวนเก็บไว้นี่คือมีสมเหตุสมผลแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โห โทษนะฮะอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งเสียวารานไปอาทิตย์นี้มาเสีย เอ่อลิซันโดมาร์ติเนสไปอีก What อะไรเนี่ยนะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าพอเราอ่าลินเดเลิฟก็ต้องถูกพักตัวนะครับแล้วขณะเดียวกันอ่ามาร์ติเนสก็บาดเจ็บไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะบาดเจ็บนานขนาดไหนก็หวังว่าคงจะไม่นานนะขอสัก นัดสองนัดหรือหลังจากสิ้นทีมชาติอ่า ก็กลับมาเล่นได้อะไรเงี้ยหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะนะฮะอ่ะก็เลยทำให้เกมรับค่อนข้างจะหลวมขึ้นมานะครับคือแต่ถามว่าวันนี้อ่ะแน่นอนเราพูดถึงนิดนึงแฮร์รี่แม็กควายถามว่าเขาเล่น เล่นไม่ดีไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ไอไอจังหวะที่เป็นความผิดพลาดนี่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นความหละหลวมของทาง แดนรับของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยมันมันยืนกันแบบที่มันมันไม่ได้แพ็คกันขนาดนั้นแต่ผมเข้าใจนะในมุมหนึ่งคือทีมอ่ะก็ต้องการจะทำวิ่งเข้าไปเข้าไปตรงตรงฝั่งประตูของทางแมอาร์เซนอลเพื่อที่ทำประตูเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาเนี้ยมันกลายเป็นว่าตัวเองไม่สามารถลงมาจัดการ ได้ทันการอ่ะและกลายเป็นว่ามันเป็นจังหวะฉาบฉวยที่พออาร์เซนอลเขาได้จังหวะปุ๊บแล้ว เขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นลูกที่สองที่เดค l นไลส์นะครับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของอาร์เซนอล ได้เป็นคนจัดการนะฮะแล้วก็ ลูกสุดท้ายก็เป็นทางกับการกลับมาของทางกาเบรียลเฮซุสนะครับที่ก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนเหมือนทางโคโซบอกว่าเอ้ยนี่คือครั้งแรกที่เขาสามารถยิงประตูแมนยูได้นะฮะ เออ <laughs> ผมนึกว่าเขายิงไปได้นานแล้วนะเนี่ย โอเคนะฮะก็นะครับอืมก็เป็นความผิดพลาดเกมรับแหละนะครับว่าโดยภาพรวมแล้วถามว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่าใครผมชอบฟอร์มใครมากสุดผมชอบฟอร์มของ อ่าเอริเซนมากกว่ามากที่สุดนะครับแล้วก็คาเซมิโร่ตามลงมานะครับแล้วก็ แรดฟอร์ดก็ต้องให้เครดิตในฐานะของผู้ทำประตูหนึ่งประตูให้เราได้นะครับส่วนนอกเหนือจากนั้น แอนโทนีผมว่าเล่นดีนะนัดนี้ผมว่าแอนโทนีเล่นดีนะ แต่มันก็ยังจะติด นิดนึงนิดๆหน่อยๆโดยรายละเอียดอ่ะแอนโทนียังยังยังต้องแก้ปัญหาเรื่องรายละเอียดของการเล่นน่ะความความละเอียดในการ จัดการเอาเอาฟุตบอลไป ไปทำให้มันมีประโยชน์อ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะฮะแต่ในมุมของการเออแบบ เหมือนกับว่าแบบวิ่งแทงไปรับบอลอะไรอย่างเงี้ยเอออันอันเนี้ยเห็นประโยชน์ในแง่ที่ว่ามันมันช่วยให้เกมทางฝั่งขวาเนี่ยโอเคฝั่งซ้ายเป็นความรับผิดชอบของทางแรดฟอร์ดเนาะฝั่งขวาก็เป็นแอนโทนีเอ้ยแอนโทนีก็สามารถพาบอลไปข้างหน้าได้ในระดับที่ก็ก็ก็มีลุ้นอยู่ระดับระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ คิดว่าหลักๆน่าจะเป็นประมาณนี้แหละที่ส่วนตัวผมมองว่าเออนักเตะที่ฟอร์มฟอร์มใช้ได้วันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอนาน่าอีกคนหนึ่งอ่ะโอนาน่าจะปฏิเสธไม่ได้โอนาน่าก็ช่วยเซฟ ในจังหวะสำคัญสำคัญนะครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแหละที่มันก็เป็นปัญหาที่ว่าแดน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 รับของฝั่งรับของเรามันค่อนข้างหลวมมาแล้วนะฮะ ก็ นี่แหละฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นห้า ห้า ห้าคนนี่แหละที่ผมส่วนตัวผมจะเอามาพูดนะครับส่วนคนอื่นๆก็ อืมอ๋อเฮ้ยไม่ ลืมได้ไงวะเมื่อกี้ความจริงต้องพูดลิซาโดมาร์ติเนสแล้วก็ทางลินเดเลิฟด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตด้วยนะฮะโอเคแต่นอกจากนั้นอาจจะยังแบบไม่ ไม่ได้สร้างความรู้สึก ประทับจิตประทับใจสำหรับนัดนี้นะฮะส่วนตัวสำรองที่ลงมานะครับอเลฮันโดกานาโชนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าหนูที่ปี๊ดปาร์ตนะครับแต่ก็เหมาะสมกับการลงเล่นเกมที่แบบว่า เขาบอกว่าอะไรนะ เหมาะเหมาะสมกับการลงเป็นตัวสำรองมากกว่านะช่วงนี้นะส่วนแน่นอนลาสมุสฮอยลุนเราจะไม่พูดไม่ได้นะครับลาสมุสฮอยลุนก็มีจังหวะหนึ่งที่หลุดไปแล้วก็ น่าจะน่าจะอะไรสักอย่างแล้วทำให้แบบมัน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 หลุดหลุดจังหวะแล้วมันกลายเป็นว่าเออมันเหมือนกับมัน จบไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่เสียดายนะแต่เสียดายเอ่อถือว่าเอ้ยแต่แต่ แต่ผมว่าอันเนี้ย ต้องให้เขาปรับตัวอีกนิดนึงนะเออผมเข้าใจได้ผมว่าเขา อาจจะยังไม่คุ้นชินกับความเร็วของเกมและเขาเจอเกมที่ค่อนข้างใหญ่อย่างอาร์เซนอลกับแมนยูเนี่ยผมว่ามันก็ น่าจะทำให้เขาเออ แอบแอบรู้สึกแบบป่วนๆในหัว <laughs> อยู่เหมือนกันอะไรอย่างงี้นะอ่ะให้เขาปรับตัวไปสักระยะหนึ่งแล้วกันช่วงนี้ก็อาจจะเห็นมีความเป็นได้ถ้าเกิดสมมติว่าทาง หน้าเป้าของเรามาร์ซิยาลไม่บาดเจ็บนะครับ ก็คงจะได้เห็นมาร์ซิยาลเป็นตัวจริงไปก่อน แล้วก็เอาลาสมุสฮอยลุนเป็นตัวสำรองนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ อย่างน้อยผมมองว่าในแง่ formation เล่นกันดีขึ้นกว่านัดก่อนๆนะครับ แต่ก็เราก็ยังคงแพ้กับในแง่ของรายละเอียดนะครับ แล้วก็ การความสม่ำเสมอจนกระทั่งไปจนถึงท้ายเกมจริงๆ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อผิดพลาดที่เราต้องรับผิดชอบกันไปนะครับ ที่เราเสียสองลูกเลยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ จากเกมที่มีโอกาสจะชนะ หรือถ้าเกิดอย่างน้อยๆก็เสมอ กลับมาได้อะไรอย่างนี้ได้หนึ่งแต้มก็ศูนย์แต้มโบเบกันไปนะฮะ ก็สู้กันใหม่นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เราก็ยังมีนัดให้แก้ตัวอีกพอสมควรนะฮะ ก็ หรือว่าเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับสำหรับนัดเปิดบ้านเจออาร์เซนอลไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นหลังปีใหม่หรือยังก็หลังต้องหลังปีใหม่เลย เอองงอะไรวะเนี่ยนะฮะรอเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับพอถึงตอนนั้นอ่ะคือทีมเราจะได้เรียกว่าสร้างระดับของการเล่นที่เข้มข้นได้มากขนาดไหนจนกระทั่งไปสามารถ ขับเคี่ยวกับในทีมบิ๊กซิกด้วยกันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะเรารู้กันเป็นด้วยกันกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ NerdBall สวัสดีครับ